คำว่าวิการเนาะแปลว่าอะไรเนาะ ในพระสูตรที่ชื่อว่า ภัยอันเกิดจากจระเข้นะ เป็นไฉน ภิกษุทั้งหลาย ก็ภัยเพราะจระเข้เป็นไฉน ภิกษุทั้งหลายกุลบุตรบางคนในโลกนี้ มีศรัทธาออกบวชเป็นบรรพชิต ด้วยคิดว่า เราเป็นผู้อันชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะครอบงำแล้ว เป็นผู้อันความทุกข์ครอบงำแล้ว มีความทุกข์ท่วมทับแล้วทำไฉนการกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้จะพึงปรากฏ แก่เราได้นะเห็นโทษภัยในสังสารวัฏละ นะก็เข้ามาบวชในธรรมวินัยนี้ เพื่อนพรหมจรรย์ทั้งหลายย่อมตักเตือนสั่งสอนกุลบุตรผู้บวชแล้วอย่างนั้นว่า สิ่งนี้ท่านควรเคี้ยวกิน สิ่งนี้ท่านไม่ควรเคี้ยวกิน สิ่งนี้ท่านควรฉัน สิ่งนี้ท่านไม่ควรฉัน สิ่งนี้ท่านควรลิ้มสิ่งนี้ท่านไม่ควรลิ้ม สิ่งนี้ท่านควรดื่มสิ่งนี้ท่านไม่ควรดื่ม สิ่งเป็นกัปปิยะ กัปปิยะนี่ก็แปลว่า สมควรนะ อนุญาตตามธรรมวินัยนะที่ใช้ได้นะ อกัปปิยะก็แปลว่า ไม่สมควรนะ เป็นสิ่งที่ต้องห้ามนั่นเองนะ ท่านควรเคี้ยวกินในกาล ท่านไม่ควรเคี้ยวกินในวิกาล ท่านควรฉันในกาล ท่านไม่ควรฉันในวิกาลเนี่ยมาถึงคำว่าวิกาลละ ท่านควรลิ้มในกาล ท่านไม่ควรลิ้มในวิกาล ท่านควรดื่มในกาลท่านไม่ควรดื่มในวิกาลดังนี้ กุลบุตรนั้น ย่อมมีความดำริอย่างนี้ว่า เมื่อก่อนเราเป็นคฤหัสถ์ ปรารถนาจะเคี้ยวกินสิ่งใดก็เคี้ยวกินสิ่งนั้นได้ ไม่ปรารถนาจะเคี้ยวกินสิ่งใด ก็ไม่เคี้ยวกินสิ่งนั้นได้ ปรารถนาจะบริโภคสิ่งใด ก็บริโภคสิ่งนั้นได้ ไม่ปรารถนาจะบริโภคสิ่งใด ก็ไม่บริโภคสิ่งนั้นได้ ปรารถนาจะลิ้มสิ่งใดก็ลิ้มสิ่งนั้นได้ จะเคี้ยวกินในกาลก็ได้ จะเคี้ยวกินในวิกาลก็ได้ จะบริโภคในกาลก็ได้ จะไม่บริโภคในวิกาลก็ได้ จะลิ้มในกาลก็ได้ จะลิ้มในวิกาลก็ได้ จะดื่มในกาลก็ได้ จะดื่มในวิกาลก็ได้ ก็คฤหบดีทั้งหลายผู้มีศรัทธา ย่อมให้ของควรเคี้ยว ของควรบริโภคอันประณีต ในวิกาลเวลากลางวันอันใด แก่เราทั้งหลาย ชลอภิกษุเหล่านั้น จะทำการห้ามปากในสิ่งนั้นเสีย ดังนี้ จึงบอกคืนสิกขาไปดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กุลบุตรผู้นี้เรากล่าวว่า กลัวแต่ภัยเพราะจระเข้ คือบอกเลิกสิกขาสึกไปดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คำว่าภัยเพราะจระเข้นี้เป็นชื่อของความเป็นผู้เห็นแก่ท้องเนี่ยคำว่าวิกาลนะวิกาลวิแปลว่าแยกผิดไม่ตรงเนาะคำว่าการก็คือเวลา รวมกันก็แปลว่าวิกาล เวลาที่ผิดหรือไม่ถูกต้องนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำว่าวิกาลเนี่ยไม่ได้หมายถึงเวลาหลังเที่ยงนะถ้าตามความหมายนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ฉันอาหารเพียงหนเดียวงดการฉันในราตรี และวิกาล วิกาลก็คือแปลว่าไม่ใช่การนะ ที่จะเคี้ยวที่จะลิ้มที่จะดื่มนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของวินัยที่ภิกษุนะควรจะ ศึกษาและทำความเข้าใจนั่นเอง